สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับรังต่อนะครับ ที่เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ ในนี้จะเป็น นี่นะครับ ตอนเอามานะครับก็ ประมาณเท่ากำปั้นนะครับ ตอนเอามาแรกๆก็ประมาณเท่ากำปั้น เลี้ยงไว้นะครับ ประมาณรังนี้ก็จะประมาณ สองเดือน สองเดือนนิดๆครับ ขนาดรังก็ ใหญ่กว่าลูกตะกร้อนะครับ ตัวนี้ รังนี้ก็เป็นรังแรกเดี๋ยวจะพาไปดูรังที่สองครับ นี่นะครับ รังที่สอง อยู่ป่ากล้วยนะครับ รังที่สองก็ นี่นะครับรังที่สอง ขนาดก็ เท่ากันเลย กับรังแรกครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ รังนี้เป็นรังที่สองเดี๋ยวไปดูรังที่สามกันเลยครับ นี่เป็นรังที่สามนะครับ ขนาดก็เท่ากันเลย เวลาเอามานะครับ ก็จะมีแค่ตัวที่เป็น ไม้ ตัวที่ติดกับรังนะครับ นี่เราก็มาทำเสา ตั้งไว้ เดี๋ยวไปดูรังที่สี่เลยครับ และนี่ก็เป็นรังที่สี่ครับ ขนาดรังก็ใกล้เคียงกันเลยครับ ช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นฤดูนะครับ หาหารังต่อนะครับ มาเลี้ยง จะเรียกว่าเป็น สัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับต่อหัวเสือ นี่ก็จะเลี้ยงไว้ถึงประมาณสัก เข้าพรรษานะครับเข้าพรรษา ช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็จะทำการ เผา เพื่อเอาตัว อ่อนนะครับไปขาย นี่นะครับ จะเป็นหลัก เหมือนกันเลย นี่ผมก็เลี้ยงไว้ รอบบ้านเลยนะครับก็ ใครที่มาก็ต้องระวังด้วย ผมก็เคยโดนไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปเลยครับผม รังที่ห้านะครับ ก็จะอยู่สูง ครับ ห้ากับหกจะอยู่สูงนะครับ ไม่รู้กล้อง จะเห็นชัดไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะซูม นี่นะครับ รังก็จะใหญ่กว่า รังอื่นๆนะครับที่ผมถ่ายให้ดู นี่นะครับ เป็นรังที่ห้านะครับ รังที่หกก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่นะครับรังที่หก เดี๋ยวผมจะซูมนะครับ รังก็ขนาดใกล้เคียงกัน นะครับ ตอนเอามาก็จะเท่าลูก บางรังก็เท่าไข่นะครับบางรังก็เท่ากำปั้น นี่นะครับ